ตรงนี้แถวสองแถวสองมีด้วยแล้วซัดลูกนี้เข้าข้างคานออกไปครับโอ้โหได้ลุ้นเลยครับจังหวะจบของคาตายามะ
เติมขึ้นมายิงได้สวยครับชิคาตายามะครับ ดูครับเฟอร์รี่ครับประคองอยู่แล้วให้ทาเก หมายเลข 26 เข้าไปหมายเลข 29ครับมา
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับนะอยู่กับแอดอดิศรแฟมิลี่นะฮะวันนี้อยู่กับชุดหล่อนะฮะ
ไปครับ 26 เป็น อุตาทากินะครับแล้วก็
ก็เป็นเสื้อครามสกลนครนะครับนี่โลโก้สกลนครนะฮะ
วาเลรี่นะครับ แล้วก็คนที่ถูกส่งมาเป็น
แล้วก็ ใส่สูททับนะครับใส่สูททับนะฮะ
หมายเลข 11 นะครับคาซึฮิโนะนัททายามะนะครับ
ชุดนี้ก็วันนี้นะฮะจะไปร่วมงานแต่งงานนะครับเนาะอยู่ธาตุพนมนะครับ
ตามตัวไปได้นะครับ ทางฝั่งของบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
ก็ ไม่ใส่เชิ้ตนะวันนี้อยากใส่เป็นแบบครามนะฮะก็เลย
เดี๋ยวดูว่าจะปรับแบบไหนครับที่พิสูจน์มาครับดู
หา เสื้อพื้นเมืองเรานี้แหละครับนะเอาไป
กับดูแมตช์จากนี้ทีมในเวด้วยกันครับสามแต้มสำคัญมากเลย
ถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้นะครับนะ ก็ไม่มืดเกินไปนะ
ของสั่ง
เพราะว่ามีขาวกับ
ให้บอลมา โยกของมา
ครามอยู่นะฮะส่วนเสื้อเนี่ย
โยก มีโอกาสได้จบเลยครับ
ถ้าใส่มืดเกินไปมันก็จะไม่สว่างเนาะอันนี้ก็มีสีขาวแซมอยู่นะฮะ
ยิงบอล
จะมีลงมานะครับหมายเลข26
ดู
26นี่เป็น อุตาทากินะครับ
ตอนนี้แอนนุกี้กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะ น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงในการแต่งตัวนะ
เป็นบอลครับโดยหมายเลข 17ครับเฮโด
อันนี้ ก็ธรรมดาผู้ชายแต่งแป๊บเดียวนะง่ายๆนะ
ยกซ้ายมาขวานี่แหละครับ
นี่ก็ ที่หน้านี่เนียนนิด เมื่อกี้น้องนุกลงแป้งนะครับ ลงแป้งให้นะ ลงแป้งพับนะฮะ ก็เลยหน้าอาจจะดูเนียนๆหน่อยนะฮะปกติผมก็จะ
ขวาของ คาเปิดมาแถวสองตรงนี้
ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแป้งพับเนี่ย
ขึ้นมาโมงว่าบอลยังอยู่ที่มือมิอุระ
มีใช้ไม่กี่ครั้งนะครับใช้ล่าสุดที่เคยใช้ก็คืองานแต่ง
หายบอลเลยครับมิอุระ
นะครับ เพราะว่า
ทางขวา
มันต้องคุมมันทั้งวันนะครับนะ
สั้นๆเฮโด
ก็จะได้อยู่กับหน้าเราตลอดทั้งวันนะฮะ
เข้ามาไม่ขวางครับให้กับซูซูกิ
อันนี้เพื่อนก็เลยใช้ให้
เฮโดอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้เวลา
ซ้ายของโยเกี่ยวบอลตรงนี้ครับผ่านทัสิตะครับ
<laughs> เสร็จงานก็ต้องหาโทนเนอร์ล้างนะครับนะ ก็ต้องใช้โทนเนอร์นะครับ ซึ่งแป้งพับก็มีอยู่นะครับ ไม่ได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้อย่างที่บอกไปเพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดผิวหน้าไม่ดีก็จะเป็นสิวนะครับ
อายุ 42 ปีแล้วแต่ว่าฟิตสมการโด่งดังก็ยัง ล้างเองอยู่ ซูโตะเอนโด
จะสังเกตว่าถ้ามีงานที่จะต้องได้อยู่
แล้วเป็นบอลทุ่มอีกครั้งหนึงครับจูบิโรอิวาตะ
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นงานพิธีการเนาะเอา
ไอ้บอลจะสั้นไปหน่อยครับไคโตะแต่ว่า
งานพิธีการก็จะ
ตัดทิ้งไปครับ
ใช้นะครับนะก็จะใช้เป็นวาระนี่ก็ปากมันๆนี่ก็ ลิปของน้องนุกนะฮะทาให้นะ
โอ้ทุ่มตรงนี้มา
costume โดยอดิศรนะ costume by อดิศรนะส่วน
จิม มี่ จิมในจังหวะนี้
makeup นะ makeup โดย
ซูซูกิ
นุกกี้แฟมิลี่นะ
ให้บอลสั้นๆให้มาถึงโยอันไว้ก่อนเกมจะสวนครับของทีมสเปซตาร์บ้าน
ภูมิใจนำเหนือนะภูมิใจนำเสนอนะฮะ วันนี้เดี๋ยว ก็
โอ้ย
คาดว่าน่าจะ
แล้วได้คอสมาตรงนี้
อีก บ่ายสองเนาะ
ไม่รอเลยครับเจนิสกิโมโต
คาดว่าน่าจะประมาณบ่ายสองน่าจะได้เดินทางนะครับเดี๋ยวผมก็
โอ้เป็น
นี่แหละครับ เก็บของรอเก็บของรอนะครับเก็บของรอ
ลูกเก่งของลูกนี้มาขนาดนี้ จังหวะเป็นคลิกลูกนี้ครับ
นี่ ของผมมันผู้ชายมันแต่งง่ายนะครับของผู้หญิงมันต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อ
ดูครับโอ้ยครับออกมาขวาสุดเลยครับ ว่าซูกิก้มมาเปิดลูกนี้ครับแม่
ไปร่วมงานพิธีด้วยนะครับก็
กิไม่ลงบอลครับเป็นอยู่
ความสวย นะขาดไม่ได้นะสุภาพสตรีนะความมั่นใจเป็นอันดับหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะและรายงานตัวนะ
นี่ครับ ผ่านศีรษะเลยครับ
เกมบอลครับจิโร่อิวาตะเจ้าถิ่นครับ
รายงานตัวเตรียมพร้อมนะฮะ อดิศรพร้อมแล้วนะฮะเตรียมไปนะ
มาซึโมโตะ เล่นกับยามาโมโตะ
งานแต่งนะที่ธาตุพนมครับผม
เกือบจะสั้นเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
ดูบอลลึกเลยครับ บอลไปอยู่ที่มิวระครับผู้รักษาประตูจิบิโร่อิวาตะ